สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับพี่หมอมีแขกมาหาพี่หมอที่คอนโดนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมนะครับ เดี๋ยวพี่หมอให้แขกของพี่หมอเนี่ยแนะนำตัวนะครับ ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครยังไง วันนี้มาทำอะไรนะครับ ช่วยพี่ คุณบรรพตช่วยแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรรพต ชัยราชนะครับ ก็เข้ามาผมก็เกี่ยวกับที่เรื่องประกันสังคมเหมือนกันนะครับ ก็ได้ประกันตนไว้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือเงินทุกขลภาพยังอยู่นะครับ เงินที่จะเวลาที่เราแก่ตัวไปเราก็จะได้รับคืนมาต่อ
ชราภาพ
ชราภาพนะครับ
โอเคครับ งั้นช่วยบอกตอนนี้อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรอยู่แบบเนี้ยครับ
ตอนนี้นะครับผมเป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรครับ ทำด้านการแพทย์แผนไทยครับ
อายุเท่าไหร่ละครับ
48 ปีครับ
ก็รุ่นเดียวกับพี่หมอเลยเนาะวันนี้หลักๆแล้วเรานัดกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มาเรื่องอะไรครับ
ก็ที่มาเรื่องประกันสังคมด้วยเรื่องที่ทำ YouTube ด้วยครับ
ก็คืออยากทำ YouTube เนาะเห็นพี่หมอทำมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณบรรพตก็คือทำ YouTube มาหรือว่าเคยอัพ YouTube มาบ้างไหมฮะเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังก่อนสิครับ
ก็ที่ผมก็เคยอัพอย่างเดียวอัพ YouTube ขึ้นมาอะไรขึ้นมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยศึกษาความรู้เท่าไหร่นะครับ ก็ว่าได้ความรู้จาก พี่หมอที่ว่าทำ YouTube แล้วจะมีรายได้ครับ
อืมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เคยอัพไปทราบไหมฮะว่าเราอัพไปกี่ช่องละ
ผมจำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเปิดเจอช่องไหนที่ ชื่อของผมผมจะอัพที่ผลงานที่ของผมทำมามากมาย ที่ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือสตรีเรื่องสอนอาชีพแพทย์แผนไทยประเภทนวดไทยครับ
อืมเท่าที่พี่หมอดูนะครับมี3-4ช่องเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงไม่อัพต่อเนื่องหรือว่าทำไมถึงมีหลายช่องขนาดนี้ครับ
ก็ผมก็อยากขาดที่ ความเข้าใจของผมที่ผมทำขึ้นมาหลายๆช่องก็อยากให้คนได้รู้จักกับเรื่องการนวดไทยที่อย่างถูกต้องครับ
ไม่คำถามคือทำไมถึงไม่ทำต่อเนื่องถึงแบบมีหลายๆช่องอะครับ
ที่ผมไม่ได้ทำต่อเนื่อง เพราะว่าบางทีผมไม่มีเคสสอนครับ
ไม่ใช่ครับเห็นพี่หมอเนี่ยเห็นว่า คุณบรรพตเนี่ยมีแบบ ไปอัพวิดีโอลงไปใน YouTube อะมีหลายช่องมากรู้ไหมครับว่าตัวเองมีหลายช่อง
ก็เพิ่งจะรู้วันนี้จากพี่หมอครับผม
รู้จักพี่หมอเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวพี่หมอจะแทรกตัวช่องของคุณบรรพตให้ดูเนาะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่หมอก็จะ ทำการแนะนำแล้วก็สอนนะครับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องมีอีเมลมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
แล้วก็ตัวที่จะทำให้มันอัพได้นะครับก็ต้องมีโปรแกรมอีก2ตัวคือโปรแกรม YouTube กับ YouTube Studio มีไหมครับ
ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าผมทำไม่ได้ทำด้วยตนเองผมไม่มีความรู้
ลองเอาเครื่องมือถือขึ้นมาโชว์หน่อยสิครับว่าที่ตะกี้เราคุยกันก่อนสัมภาษณ์นะครับ ลองดูลองขึ้นมาโชว์ดู นะฮะ ลองเปิดหาโปรแกรม YouTube แล้วโชว์ให้กับ สมาชิกดูซิเห็นแล้วถูกไหมฮะโชว์เลยฮะ นี่นะครับมีโปรแกรม YouTube เดี๋ยวพี่หมอโชว์ให้ดูนะครับ1ตัว นะครับ โปรแกรม YouTube นะครับแล้วกับ YouTube Studio นะครับเดี๋ยวพี่หมอแทรกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็น2โปรแกรมนะครับสิ่งที่จะต้องรู้ในการทำก็คือ1จะต้องมี Gmail เดี๋ยวจะยังไงฮะตัดสินใจ
ผมตัดสลัดสินใจเพราะว่าผมไม่มีความรู้
ไม่จะทำยังไงตะกี้บอกพี่หมอให้พี่หมอทำอะไรให้บ้าง
ก็อยาก ถ้าผมคิด น่าจะทำใหม่
ทำใหม่นะฮะทำใหม่ทั้งหมดโอเคแล้วก็
ครับ
จะลงใหม่ทั้งหมดเลย
ครับ
ทราบไหมครับว่าการที่จะ YouTube จะทำรายได้ได้เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไข อย่างเช่นจำนวนคนติดตามจำนวนชั่วโมงทราบไหมฮะ
ไม่ทราบเลยครับผมเพิ่งมาทราบกับอาจารย์หมอเนี่ยครับ
ครับผมก็เท่าที่ดูเนาะหลายๆช่องของคุณบรรพตลอง search ช่องดูฮะแล้วเดี๋ยวจะได้ดูว่าเห็นมีบรรพตแพทย์แผนไทยที่มีตาสัญลักษณ์ของสมาคมเนาะ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ถึง 1,700 แล้วบางคลิปเนี่ยแล้วก็มีคนดูถึงเกือบ 300,000 กว่า
สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ
นี่ใช้พูดอย่างนี้เลย นี่นะครับขึ้นมามันก็จะมีหลากหลายช่องมากนะครับเท่าที่ดูเดี๋ยวพี่หมอ search แล้วเดี๋ยวแทรกให้ดูอีกทีนะครับจะมีแบบอันนี้อาจจะเป็นอันล่าสุดเนาะ ซึ่งสมาคมที่มีตัวหนังสือเนี่ยไอ้ตัวไอ้ เลขเนี่ยมีแค่43คนเองนะครับอันนี้น้อยนะมันจะมีบางช่องที่เป็นแบบเป็นรูปโลโก้ของเนี่ยครับ เนี่ยครับช่องเห็นไหมฮะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของเนี่ย
สมาคม
ใช่มีคนติดตามตั้ง 1,600 1,650
ผมมองไม่เห็นครับตาไม่ดี
เห็นไหม ครับแล้วก็มีวิดีโอนะครับที่ดูเยอะที่สุดเนี่ย นิยมสุดนะครับ คนดูตั้ง 170,000แต่อัพล่าสุดเนี่ยประมาณ4ปีที่แล้วนะฮะ เนี่ยเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับคลิปล่าสุด ก็น่าเสียดายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่าไม่มีอีเมลกับ password มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่รู้เลยถูกไหมฮะ
ไม่รู้เลยครับผมไม่รู้จริงๆ
ครับงั้นก็อันนี้เนี่ยก็คลิปเนี่ยเป็นการบอกนะครับว่าการทำอีเมลไอ้การทำ YouTube เนี่ยมันจะต้องมีขั้นพื้นฐานก็คือ1อุปกรณ์ง่ายๆนะครับเครื่อง <laughs> แล้วก็ถ่ายเหมือนอย่างเงี้ยพี่หมอเอากล้องพิเศษมาถ่าย แล้วเดี๋ยวอาจจะดูก่อนอัพลงช่องพี่หมอกับอัพลงช่องใหม่ของคุณบรรพตหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ต้องมีโปรแกรมเอาไว้อัปโหลดชื่อ YouTube แล้วก็มีโปรแกรมไว้จัดการที่เรียกว่า YouTube Studio นะครับเอาไว้ดูว่ามีคนมาดูเราเท่าไหร่นะครับมีผู้ติดตามเท่าไหร่ที่มันชัดเจนขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆสอนกันไปแล้วก็สมัครอีเมลนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองอัพคลิปดู นะครับแล้วก็ ค่อยมาลองทำดูนะครับอ่ะงั้นฝากถึงผู้ประกันตนหน่อยหรือว่าฝากถึงเรื่องของตัวประกันสังคมของตัวเองนิดนึงครับ
ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ประกันตนออกมาเรียกร้องเอาที่ เงินประกันสังคมของเรากลับคืนมาครับ ที่จะได้มาเอามาประกอบอาชีพของตนเองครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรจะให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ